สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดจะมาสรุปแนวทางนะคะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 6 2568 นะคะ แนวทางของรัฐบาลไทยงวดนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยเราดูงวดที่แล้วกันก่อน ออก บนออก 352 ล่าง 20 นะคะ เข้าแค่ตัวเด่นเนาะ0ติดล่างนะคะ บนออก 5 ติดบนนะคะ อยู่หลัก10บนเนาะ5ตัว6กับ9ไม่มานะ หลุดนะ ดูของแอดตัวเน้นให้ 1551ประมาณนี้นะคะ งวดที่แล้วหลุดจ้า เรามาตามแนวทางกันงวดนี้กัน เดี๋ยวเรียนหน่อยนะ ดึกมากเลย แอดอาจจะต้องขออภัยนะคะ ให้ล่าช้าไปนิดนึง เนื่องจากภารกิจยุ่งเหยิงมากเลย เอาเด่นก่อน ลืมหมดแล้วเนี่ย แนวทางรัฐบาลไทย ที่ 16/6/2568 เด่น เด่นงวดนี้ 2 7 0 6 เอา 6 ดีกว่า 4 ตัวค่ะ ตัวเน้น 2 กับ 7 นะคะ มาดูกัน 2 ตัวบนล่างของแอด วันนี้เอาแค่ 5 ชุด 1 2 3 4 5 5 ชุด สองตัวบนล่างงวดนี้ค่ะ 5ชุดเนาะ ไวนิดนึง62 60 12 72นะคะ70นะคะ5ชุดพอค่ะงวดนี้3นาที4นาที ตัวเน้นก่อน72ค่ะ ไม่มาด้วยกันเลยเถอะ62เอา12ตัวเน้น3ชุด ตัวรองงวดนี้2ชุดพอนะคะ60 70นะ0มาติดอีกแล้ว0จะมาอีกไหม2ตัวบนล่างงวดนี้5ชุดนะคะ มี62 72 12ตัวเน้นนะคะตัวรองก็60 70นะคะ ต่อไปก็3ตัวบน3ตัวบน4ชุดเหมือนเดิม หลักร้อยงวดนี้ฟันให้ที่0กับ1ไหนไหน4ตัวเหมือนเดิม ประมาณนี้0 7 2 0 6 2 1 7 2 1 6 2 072 172 ค่ะ ชอบตัวเน้นเลยนะงวดนี้ ตัวเลขที่ได้เกิดจากการคิดการคำนวณนะคะ การวิเคราะห์นะ ไม่ได้เดาสุ่มนะคะ จะเห็นว่าตัวเด่นนี่จะต้องติดมาตลอดเลย นานๆทีเขาถึงจะหลุด หลุดแต่ยังไงเขาก็ต้องมานะตัวเด่น4ตัวเนี่ย งวดนี้นะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ2ตัวบนล่างนะคะ ไปกลับเลยเด้อ มี 6 2 7 2 1 2 ตัวรอง 6 0 7 0 นะคะ 3ตัวบนก็จะมี 0 1 2 1 7 2 0 6 2 1 6 2 ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวลงชื่อตรงนี้ก่อน มีชัย มีโชค แนวทางงวดนี้ ขอให้ FC ทุกท่าน จงโชคดีมีชัยถูกหวยร่ำรวยมีเงินใช้กันทุกคนนะคะ ฝากรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากรับชมคลิปด้วยนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ